ใต้แป้น STORY
ผ่านไปแล้ว 3 สัปดาห์นะครับสำหรับ NBA นะครับ การขับเคี่ยวกันในตำแหน่ง MVP ปีนี้น่าสนใจมากๆ หลายต่อหลายคนสูสีกันมากๆ และโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ วันนี้จะมาอัปเดต 10 อันดับผู้เล่นที่มีลุ้น MVP ในฤดูกาลนี้นะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 10 นั่นคือโจเอล เอมบีดนะครับ โจเอล เอมบีดก็ยังสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้นะครับ เขามีคะแนนอยู่ที่ 21.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 9.6 rebound แล้วก็มี 4 assist และก็ 1.4 บล็อกนะครับ ในวันนี้นะครับโจเอล เอมบีดเนี่ยแทบจะไม่สนใจปัญหาดราม่าของเบนซิมมอนแล้ว เขาแทบจะเป็นผู้นำอย่างเต็มตัวให้ฟิลาเดลเฟีย 76er นะครับ ผลงานของทีมเนี่ยชนะ 8 แพ้ 5 เป็นอยู่กลุ่มบนของฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็โจเอล เอมบีดเนี่ยถ้าดูสถิติส่วนตัวเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าเขายังสามารถทำได้ดีกว่านี้อีก และก็สามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกนะครับ รอดูระยะยาวถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บกวนใจ เอมบีดจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีโอกาสคว้ารางวัล MVP นะครับ อันดับที่ 9 นะครับ นั่นคือแซคลาวีนนะครับแซคลาวีนผลงานอยู่ที่ 25.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.5 rebound แล้วก็ 4.2 assist นะครับแซคลาวีนเราจะรู้จักเขาในฐานะ dunker นะ จอม dunk จอมยัดห่วงนะ แต่ว่า 2-3 ปีหลังมาเนี้ยเขาพัฒนาเกมรุกอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมการยิงนอก ยิงระยะกลาง ยิงระยะไกล เขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แล้วก็แซคลาวีนเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่สามารถข้ามทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้ดีมากๆหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ฟอร์มการเล่นของแซคลาวีนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีลุ้นในตำแหน่ง MVP เลยก็ว่าได้ แม้ว่า 3 แต้มเนี่ยเขาจะลดจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเขายิง 3 คะแนนสูงถึง 41%ปีนี้ตกลงมาเหลือ 33.8%แต่ว่าองค์รวมของทีมเนี่ยยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ตอนนี้บูมีสถิติชนะ 8 แพ้ 3 ถือว่าดีมากๆนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ นั่นคือพอลจอร์จนะครับ พอลจอร์จผลงานอยู่ที่ 26.7 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.2 rebound แล้วก็ 5.4 assist และก็เป็นผู้นำด้านการ steal นะครับ มี steal สูงถึง 2.5 steal พอลจอร์จนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะไป underrate เขา มักจะไปบอกเขาเอ้ยฟอร์มไม่ดีอาจจะแบบออกทะเลหาปลา นี่คือคำพูดยอดฮิตที่เราได้ยินมาตลอดนะครับ แต่ว่าพอลจอร์จเนี่ยฟอร์มดีตั้งแต่เพย์ออฟปีที่แล้ว และก็เปิดฤดูกาลนี้ ในขณะที่ณเวลานี้ไม่สามารถมีคาวายเลโอนาร์ดผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทีมช่วยทีมได้ แต่พอลจอร์จก็ยังสามารถแบกคลิปเปอร์ได้ และก็ฟอร์มการเล่นของพอลจอร์จเนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นระดับ MVP เลยก็ว่าได้ นี่คือผู้เล่นที่เป็น two-way ที่เก่งที่สุด 1 คนในลีกนะครับฤดูกาลนี้พอจอร์จทำผลงานได้ดีมากๆ เขาแบกคลิปเปอร์ชนะ 7 แพ้ 4 และช่วงหลังเนี่ย ฟอร์มแรงชนะติดกัน ถ้ายังรักษาแบบนี้มีโอกาสลุ้นนะครับพอจอร์จอันดับที่ 7 นะครับ นั่นคือลูดี้โกแบร์นะครับลูดี้โกแบร์ผลงานอยู่ที่ 14.6 คะแนนโดยเฉลี่ยนะครับ และมี 15.9 rebound 1 assist 1 steal และก็ 1.9 บล็อกต่อเกมนะครับลูดี้โกแบร์ยังเป็นเซนเตอร์ที่มีผลต่อยูทาห์แจ๊สมากๆ ถ้าลองจินตนาการดูนะครับ ตัดเขาออกไป 1 คนทีมลำบากแน่นอนลูดี้โกแบร์ช่วยเล่นเกมรับได้ช่วยบล็อกได้เกมใต้แป้นหายห่วงมีเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขากับโดโนแวนมิเชลเนี่ยจับมือกันพายูทาห์แจ๊สชนะ 8 แล้วก็แพ้ 4 อย่าลืมนะครับลูดี้โกแบร์เนี่ยยังเป็นจอมบล็อกที่มีสถิติการบล็อกเกือบ 2 ครั้ง เขายังมีลุ้นยาวๆนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ นั่นคือยานิส antetokounmpo นะครับ แม้ว่าผลงานมิลวอกกี้บัคเนี่ยจะกระท่อนกระแท่นนะครับ ชนะ 6 แพ้ 6 อาจจะตัวไม่สมบูรณ์บ้าง อาจจะมีแกว่งตรงนู้นตรงนี้บ้าง แต่ว่าฟอร์มการเล่นของยานิสเนี่ยยังเป็นฟอร์มการเล่นระดับ MVP เขามีสถิติส่วนตัวสูงถึง 26.6 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.8 rebound ต่อเกม แล้วก็มี 6 assist มี 1.1 steal และ 1.8 บล็อก ยังเชื่อเหลือเกินว่าซีซั่นนี้ยังมีอีก 70 เกม ยานิสยังมีเวลารักษาฟอร์ม มีเวลาคั้นฟอร์มเก่ง กลับมาคว้าตำแหน่ง MVP ก็เป็นได้นะครับ อันดับที่ 5 นะครับ นี่คือม้ามืดในรางวัลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือ jamorant นะครับ jamorant ปีนี้ถือว่า โอ้โห พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ ปัญหาการยิง 3 แต้มแก้ไขได้ เป็นผู้นำทีม พาเมมฟิสกลับมาเป็นทีมที่ดีได้ jamorant ผลงานอยู่ที่ 26.5 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.7 rebound 7.3 assist และก็ 1.7 steal นะครับ อย่าลืมนะครับ jamorant ตอนนี้อายุแค่ 22 เท่านั้นเอง แต่สามารถพัฒนาเกมการเล่นได้ครบทุกมิติ ปีนี้นะครับเขามีเปอร์เซ็นต์การยิงสูงถึง 34.5%แล้วก็field goal โดยรวม 48.5%ก็ถือว่าดีมาก ๆ นะครับสำหรับ jamorant แล้วก็ถ้ายังเล่นได้แบบนี้ยังรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้เก็บเกมนึงเกือบ 20-30 แต้มแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า jamorant จะอยู่ใน top three รางวัล MVP อย่างแน่นอนนะครับ และก็แถมให้นิดนึงออสตาเนี่ยน่าจะติดแน่ ๆ ครับสำหรับ jamorant อันดับที่ 4 นะครับ นั่นคือ jimmybutler นะครับ jimmybutler ผลงานอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ 23.6 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.5 rebound 5.1 assist 2.1 steal นะครับ jimmybutler ตอนนี้พาไมอามี่ฮีทชนะ 7 แพ้ 5 ก่อนหน้านี้ผลงานดีกว่านี้ สิ่งที่มันเห็นได้ชัดเลยว่า jimmybutler ควรอยู่ใน list นี้คือ 2 เกมหลังที่ jimmybutler ข้อเท้าพลิกออกจากเกมไป ต้องไปพักรักษาตัว กลายเป็นว่าไมอามี่ฮีทลำบากเลยทันที พอไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ คนทำแต้ม คนจ่ายบอล คน rebound คนป้องกัน ทีมไปแทบไม่เป็น เราจึงเห็นได้ว่า jimmybutler เนี่ยมีความสำคัญต่อเกมการเล่นมากๆ และเขาก็เหมาะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีโอกาสคว้ารางวัล MVP ถ้าการเล่นของเขายังมีผลต่อทีมโดยรวมขนาดนี้นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ นั่นคือแชมป์เก่าในปีที่แล้วนะครับ นั่นคือ nikolajokic นะครับ โยคิชมีผลงานอยู่ที่ 25.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 13.6 rebound เลยนะคุณเยอะมากๆ แล้วก็ 5.7 assist 1.6 steal แล้วก็มี 1 บล็อก นี่คือหนึ่งในเซนเตอร์ที่โคตรจะแบก อย่าลืมนะครับว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยยังไม่มีจามาลเมเล่เป็นทีมของโยคิชแบกคนเดียว run เกมด้วยการจ่ายบอล rebound คนเดียว แล้วก็ทำแต้มแทบจะคนเดียว นี่นะครับ ปีนี้จามาลเมเล่น่าจะกลับมาเสริมทัพได้แล้ว ถ้ากลับมาเล่นคู่กัน และส่งเสริมให้โจคิชเล่นดีขึ้น รางวัล MVP ก็อาจจะเป็นของเขาอีกหนึ่งสมัยก็เป็นได้นะครับ อันดับที่ 2 นะครับ นั่นคือ kevindurant นะครับ kevindurant เราพูดถึงเน็ตเนี่ยก็จะนึกถึงไคลี่ที่มีปัญหาออกไปนะครับ แต่ว่าช่วงหลังมาเนี้ยบรุกลินเน็ตเริ่มปรับตัวได้แล้ว การเล่นของ KD กับฮาร์เดนแบ่งบทบาทกันลงตัว และก็มีฟอร์มการเล่นที่ทำให้บรุกลินเน็ตเนี่ยชนะอย่างสม่ำเสมอนะครับ kevindurant เนี่ยยังสามารถรักษาฟอร์มเก่งของตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ใครหลายคนเนี่ยที่มีปัญหากับลูกบาสยิงไม่เข้ามือนะครับ แต่ kevindurant ยังยิง 3 คะแนนสูงถึง 40%นะครับ แล้วก็ field goal โดยรวม 58%ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ฟอร์มการเล่นของ kevindurant เนี่ยเหมาะกับรางวัล MVP มากๆ เขามีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 29.5 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.5 rebound แล้วก็มี 5 แอสซิสต์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอันดับ 1 กับอันดับ 2 อย่าง kevindurant เนี่ยไล่จี้ตูดอันดับ 1 แบบนิดเดียวจริงๆ ฟอร์มการเล่นของ kevindurant เนี่ยมันคือ MVP ชัดๆนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ นั่นคือ stephencurry นะครับ stephencurry ใครจะคิดล่ะครับว่า Golden State Warrior จะเป็นผู้นำของลีกในทุกวันนี้ ใครจะคิดล่ะครับว่า Golden State Warrior จะชนะ 11 และแพ้ 1 ผมจำได้เลยนะครับ ตอนปิดฤดูกาลเนี่ย สื่อต่างๆต่อบอกโอ้ย play-in ก็หรูแล้วสำหรับ Golden State Warrior แต่ณวันนี้เขาเป็นที่ 1 ของลีก และแฟนโกลเด้นเนี่ยตีปีกพับๆว่าพวกเขาเนี่ยจ่อจะคว้าแชมป์ในปีนี้ ฟอร์มการเล่นของเคอรี่ปีนี้ดีกว่าทุกปีนะครับ ผมเห็นการยิงของเคอรี่มั่นใจมากการ run เกม ภาวะการเป็นผู้นำของทีม ทุกอย่างที่เคอรี่ทำมันสุดยอดมากๆนะครับ ผลงานของเคอรี่เนี่ยอยู่ที่ 27.7 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.5 rebound 6.1 แอสซิสต์และมี steal อยู่ 1.2 ครั้งต่อเกม แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเนี่ยเล่นได้ดีขึ้น ถ้าไม่เหมาะกับรางวัล MVP ก็ไม่รู้จะให้ใครแล้วนะครับสำหรับสเตฟเคอรี่รอดูกันยาวๆนะครับ นี่แค่ 10 กว่าเกมแรกยังมีอีก 70 เกมให้พิสูจน์ตัวเอง แต่ว่าในช่วง 3 สัปดาห์แรกเคอรี่เป็นเต็งหนึ่งสำหรับรางวัลนี้นะครับ คุณล่ะคิดเห็นอย่างไรชอบใครหรือว่าใครควรอยู่ใน list นี้ คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ